ณ ป่าลึกอันสงบเงียบแห่งหนึ่งในเมืองนครศรีธรรมราช หลวงปู่ทวดพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา เดินธุดงค์มายังวัดเก่าแก่ที่เงียบสงบ ท่านมองเห็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และรู้ได้ด้วยญาณว่า ที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่งศรัทธา เด็กชายผู้มีนามว่า ไข่ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด เขาเป็นเด็กนอบน้อมขยันขันแข็งและจิตใจบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่มีเวลาว่างไข่มักจะกราบไหว้และเฝ้าฟังธรรมจากหลวงปู่ด้วยใจเลื่อมใส แต่แล้ววันหนึ่งเด็กชายไข่ก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน หลวงปู่ทวดนั่งสงบนิ่งพร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ดวงวิญญาณของไข่อยู่เฝ้ารักษาวัดเจดีย์ตลอดไป จากวันนั้นดวงวิญญาณของไอ้ไข่ก็ได้กลายเป็นผู้ปกปักรักษาวัดเจดีย์ กาลเวลาผ่านไปชื่อเสียงของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แผ่ไกลผู้คนมากมายเดินทางมากราบไหว้ บนบานและขอพรไม่ว่าจะเรื่องงานโชคลาภหรือค้าขายหลายคนก็สมหวังและกลับมาแก้บนด้วยรูปปั้นไก่น้ำแดงและประทัด